ครับสวัสดีครับวันนี้จะมานำเสนอโปรแกรมดีๆเกี่ยวกับเรื่องของโครงการเตาหลอมใจโครงการเตาหลอมใจเนี่ยมันจะช่วยดูแลเรื่องของพนักงานเกี่ยวกับสุขภาพใจของเราเพราะเชื่อว่าคนเราจะมีไฟพลังขับเคลื่อนออกมาทางร่างกายได้นะฮะมันต้องมีพลังจากข้างในที่แข็งแกร่งดังนั้นพนักงานเราหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของสภาพจิตใจหรือเจออะไรสภาพแวดล้อมที่ต่างกันดังนั้นนะครับขอเชิญพี่ๆน้องๆพนักงานทุกท่านนะฮะเข้ามาร่วมโครงการเตาหลอมใจเพื่อตรวจเช็คสุขภาพใจของเรากันนะครับขอบคุณครับ
BG เรามีโครงการ Happy My Day หรือเตาหลอมใจนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอบคุณผู้บริหารทุกท่านนะครับที่ให้มีโครงการนี้ขึ้นมาครับเตาหลอมใจคืออะไรก็คือเป็นการเช็คสุขภาพจิตของพวกเรานะในสภาพเศรษฐกิจที่เรามีการแข่งขันสูง ในการทำงานที่มีความยุ่งยากซับซ้อนมากขึ้นนะครับผมอยากจะเชิญชวนพนักงานทุกๆท่านทุกระดับเข้ามาร่วมใช้โครงการนี้เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านครับขอบคุณครับ
คือเราก็มีความเครียดแหละ ทุกคนเชื่อว่าทุกคนจะมีความเครียดในตัวเองอยู่แล้วอาจจะมากน้อยแตกต่างกัน พอไปเข้าแล้วก็เลยได้เล่าปัญหาของตัวเอง บางทีปัญหาของเราสำหรับเราเราคิดว่ามันเป็นปัญหาที่มันใหญ่โต แต่คนอื่นอาจจะมองปัญหาเราแบบเล็กๆ ก็เลยได้ไปเล่าให้หมอฟัง หมอก็เลยแนะนำวิธีให้เราทำยังไงให้ผ่อนคลายให้ไม่เครียดให้หลุดออกจากปัญหานั้น ก็เอาสิ่งที่หมอแนะนำอะมาปรับใช้ในชีวิตเรา แล้วเราก็รู้สึกว่ามันดีนะ เราเอามาใช้แล้ว เรารู้สึกผ่อนคลายขึ้นดีขึ้น เหมือนแก้ได้ถูกจุดอะคือก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเนาะที่บริษัทจัดโครงการนี้ขึ้นมา อยากให้ทุกคนอะลองไปคุยลองไปพบ คือเหมือนเขาก็จะแก้บอกวิธีแก้ให้เราได้ตรงจุด คือก็อยากให้ทุกคนแบบใช้ชีวิตทำงานแบบมีความสุขอะแหละสุดท้ายแล้ว
ปกติแล้วผมก็จะมองข้ามเรื่องนี้ไปเลย คือคิดว่าตัวเองเป็นผู้นำหัวหน้าครอบครัวเนาะ มีอะไรก็จะเก็บไว้ไม่ค่อยจะให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพจิต จนกระทั่งมาได้รับทราบจากคณะกรรมการ EWC เรื่อง Happy My Day ได้รับคำแนะนำจากพี่ที่เคารพคนหนึ่งที่เขาเข้าไปก่อนหน้า เขาบอกว่าเราไม่ได้บ้า เราเข้าไปเพื่อรู้ว่าตัวเราเป็นยังไง อย่างน้อยนะเราจะรู้ตัวตนของเราว่าสภาวะจิตเราตอนนั้นเป็นยังไง คือคุณหมอก็จะแนะนำดี เขาก็จะมีวิธีในการคิดแนวทางที่เราเดินถูกไหม แน่นอนว่าหลังจากออกมาเนี่ยเราอาจจะมองว่าเราไม่มีความเครียดแต่พอเข้าไปจริงแล้ว เราอาจจะเจอว่าปัญหาเราเป็นยังไง ก็เลยอยากแนะนำอยากเชิญชวนทุกคน ผมมั่นใจว่าถ้าคนที่เข้าไปแล้วออกมาก็ต้องดีขึ้นแล้วก็อยากแนะนำต่อเหมือนผม